บอกแก้วบนมาพบภายนัดหน้าเวลาที่อากาศหนาวกี่วันแล้วหนอ เวลาคิดถึงทุกครั้งมาคลอกี่คืนแล้วหนอ วันที่รอ รอไม่เคยถึงวันจากพบกันเราจองรู้ ว่าฉันสบายดี ที่ตรงนี้ไม่ต้องห่วงส่วนเธอนะ ฉันขอวอนฟ้าและวันดาว ช่วยดูแลเธอ ที อากาศเริ่มเปลี่ยนไปในวันที่ผิดไป ในช่วงเวลาเช้า
สวัสดีครับวันนี้จุ๊บอินเตอร์มาอีกแล้วอีกหนึ่งชุดนะชุดนี้ลูกค้าตั้งงบมา 50,000 บาทนะครับ ไล่แบบไหนนะครับชุดนี้ผมเคยจัดอยู่ประมาณ 45,000 นะครับผมอันนี้แล้วแต่งบลูกค้านะครับ 45,000 ก็ power อาจจะยังไม่ได้ตัวนี้นะครับผมยังไม่ได้ EQ นะครับอันนี้ลูกค้าบอกว่าประมาณ 50,000 บวกลบนิดหน่อยนะครับอันนี้จะเกินไปประมาณ500 บาทนะครับชุดนี้จบอยู่ 50,500 บาทนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายรายละเอียดว่าได้อะไรไปบ้างนะครับอันนี้เป็นตู้เบส18 นิ้วนะฮะโครงหล่อนะครับ 1,200 วัตต์นะครับผมขอบเหล็กนะครับหูยกเหล็กตะแกรงปั๊มอันนี้เป็นตู้โรงงานตู้บริษัทเลยนะครับดอก Storm 1,200 วัตต์นะครับตู้ Storm โลโก้ Storm ทั้งหมดนะครับ กลางแหลมตัวนี้นะครับผมเป็นดอกกลาง500 วัตต์โครงปั๊มนะครับมี network นะครับแหลมจรวด500 วัตต์นะกลางแหลมก็ตีไป500 วัตต์นะครับต่อใบนะตะแกรงปั๊มนะโลโก้ Storm ชัดเจนนะครับ Storm Sound System by ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะชุดนี้นะครับ 50,500 บาทนะครับผมไม่นะครับใช้เป็น MGP 6X นะครับ Bluetooth USB นะครับ6ช่องไมค์นะครับเอฟเฟกต์แท้หวานๆนะเดี๋ยวมารีวิวเสียง ท้ายคลิปให้ดูนะครับผม ปลั๊กไฟใช้เป็น ST9 นะครับใช้เป็น ST9 มีจอบอกโวลต์นะครับไมค์ลอยใช้ตอง3นะครับมาตรฐานนะครับเครื่องไฟดนตรีนะครับคาราโอเกะนะครับ ตอง3ไมโครเทคนะครับผมแล้วก็ cross 2ทางนะครับแยกเบสซ้ายเบสขวากลางซ้ายกลางขวาอิสระแล้วก็ EQ อันนี้ลูกค้าบอกขอ EQ ได้ไหมก็จัด EQ เข้าไปในงบลูกค้านะครับแล้วก็ power นะครับ power ขับกลางนะครับเป็น KX 1000 วัตต์นะครับขับกลางข้างละใบแล้วก็ KX 1600 ขับเบสข้างละ2ใบได้ขับเกตข้างละใบเหมือนกันนะตัวนี้ลูกค้าเอา2คูณ2นะครับชุดนี้จบ 55,500 บาทนะพูดผิดพูดถูกอีกแล้วนะครับ 50,500 บาทเท่านั้นนะครับไม่รวมค่าขนส่งชุดนี้นะส่งไปอุบลราชธานีนะอันนี้ลูกค้าอยู่ที่เกาหลีนะครับดูอยู่ทาง YouTube ร้านจุ๊บอินเตอร์ทางเกาหลีนะครับแล้วก็ส่งกลับไปที่บ้านนะครับน่าจะมีคนรับอยู่ที่บ้านนะลูกค้าโอนมาเรียบร้อยแต่ชุดนี้ลูกค้าพิเศษนิดหน่อยนะครับลูกค้าจะไม่ได้จบแค่งบแค่นี้นะครับลูกค้ามี ยัดไส้ดอกเพิ่มดอกอีกนิดหน่อยแต่ว่าเราให้ดูลูกค้าว่างบคร่าวๆประมาณนี้นะครับส่วนที่ผมเคยจัด 45,000 ก็ได้สเปคแบบนี้นะครับตู้เราไม่ได้ลดเรามาลด power นะเป็นตัว 1,200 ขับเบสนะแล้วก็ตัว 600 ขับกลางนะครับแล้วไม่มี EQ นะครับเราก็ลดสเปคไปนะครับมีงบเนี่ยคือมันความแรงมันตามงบเลยนะครับงบเยอะก็ได้ power 1,800 2,000 นะครับอันนี้ก็อัพขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วแต่ลูกค้าอันนี้จบให้ 50,000 ได้ rack ไม้1ใบนะครับได้ rack ไม้1ใบนะครับผมก็สายต่อทุกอย่างนะครับต่ออยู่ในนี้หมดแล้วนะครับอยู่ใน rack เรียบร้อยเหลือแค่สายลำโพงนะฮะจะเป็นสาย VCT นะครับ จะเป็นสาย VCT นะครับนี่ครับ สีน้ำเงินนะครับต่อเบสนะครับสีน้ำเงินต่อเบสก็เข้าเลยครับซ้ายขวา Speakon นี่ครับสมัยนี้เป็นแบบนี้แล้วนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เสียบตึ๊บนะครับเสร็จนะครับของไม่ถึงติดตั้งไม่เกิน10นาทีก็ได้ยินเสียงแล้วทั้งตู้เบสและตู้กลางตู้กลางจะเป็นสีแดงนะครับเราแยกสีไว้อย่างชัดเจนนะตัวบนขับกลางเราก็ต่อสีแดงนะครับตัวล่างขับเบสเราก็ต่อสีน้ำเงินนะชุดนี้ 50,500 บาทรับเองหน้าร้านนะครับแต่อันนี้ลูกค้าโอนเต็มจำนวนนะโอนมาจากเกาหลีเลยนะครับ 52,000 บาทนะครับแล้วก็พร้อมจะส่งนะตอนแรกลูกค้าไม่กล้าโอนนะครับผมบอกว่าทำไมบัญชีไม่ตรงกับเจ้าของบ้างทำไมบัญชีอะไรบ้างต้องขอประทานอภัยเพราะว่าบัญชีเราต้องใช้หลายบัญชีนิดนึงนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมก็สายไมค์ 1ไมค์2นะครับเอฟเฟกต์สีน้ำเงินนะครับผมแล้วก็ ขาเข้าโทรศัพท์นะครับนี่ครับบางคนแบบเปิดโน้ตบุ๊กนะครับเราก็มีให้ไปด้วยนะครับนี่ครับ เผื่อแบบไม่ต่อบลูทูธนะแต่ที่ผมเปิดอยู่นี่ผมต่อบลูทูธนะครับนี่สายเสียบโทรศัพท์นะครับแล้วก็อ้าวเดี๋ยวมาฟังเสียงเอฟเฟกต์ใหม่ไมค์ก็เข้าช่องไหนก็เล่นช่องนั้นสไลด์ขึ้นไปเอฟเฟกต์สีน้ำเงินนะจะเป็นเอฟเฟกต์เปิดนะครับแล้วก็คุมตัวสีน้ำเงินใหญ่นี่นะครับผมมาเดี๋ยวฟังเอฟเฟกต์ใหม่
เช็ค เช็ค1 2เช็ค2 1 2นะตัวนี้ก็ รับงานย่อมๆได้เลยนะครับข้างละเซตนะในงบนี้นะหรือใครจะมีงบ 70,000 80,000นะเราสามารถจัดเป็น 4x4 ได้นะและนี้แล้วแต่ลูกค้านะก็จะได้ up power ด้วยได้ตู้เพิ่มด้วยอันนี้แล้วแต่งบเลยนะ 4x4 ผมจัดตั้งแต่ 75,000 80,000นะครับ 85,000 90,000 อันนี้แล้วแต่งบเลยนะครับงบเยอะก็ได้อุปกรณ์ที่ดีขึ้นได้ power วัตต์ที่สูงขึ้นนะครับผมแล้วก็ได้อุปกรณ์ต่างๆอย่างชุดเนี้ยลูกค้ามีงบเพิ่ม EQ เพิ่ม power นะครับก็จบ 50,000 นิดๆนะครับผมก็แล้วแต่ลูกค้าเลยอันนี้ส่งไปอุบลราชธานีนะอันนี้ลูกค้า คนที่จ่ายเงินนี่ยังอยู่เกาหลีอยู่เลยนะอันนี้เดี๋ยวพี่เขาก็มาดูเพราะพี่เขาเป็น FC ผมตั้งแต่ แรกๆเลยถึงได้รู้ว่าผมชื่อจริงชื่ออะไรนะฮะเขาก็เลยไม่กล้าโอนพอเวลาผมส่งชื่อ บัญชีไปนะครับผมก็เข้าใจลูกค้าแต่ก็คุยกันเรียบร้อยลูกค้าโอนมาเรียบร้อยนะชุดนี้นะครับผมปลายทางได้นะครับก็มัดจำค่าขนส่งกันนะครับก็ว่ากันไปนะชุดนี้ อุบลราชธานีนะครับจบไป 52,000 บาทรวมส่งนะครับผมหรือใครจะมารับด้านร้านก็ 50,500 บาทนะครับผมก็ประมาณนี้เลยงานสวยๆเนียนๆนะครับ
จุ๊บจัดให้อีกแล้วนะครับผมก็ อันนี้ไมค์ก็เรียบร้อยแล้วนะครับวิธีการต่อวิธีการใช้ก็ปรับได้เลยนะครับ EQ cross นะครับเราก็จะมีไปบอกนะว่าปรับยังไง EQ นี่ผมจะ standby ไว้ที่0หมดเลยนะครับแค่0ก็ทำงานแล้วนะครับ cross นะครับมันก็จะแยกเป็นซ้ายขวานะครับความถี่140นะครับเบสนะครับกลางเบสกลางนะครับซ้ายขวาแยกอิสระนะครับผม
เรียกเข้ามากับผมช่วงนี้ครับหนุ่มหล่อสาวสวยฮะ ความสุขสาวรอท่านอยู่หน้าที่ตรงนี้นะครับ สาวๆขอดูเอวหนึ่งทีได้ไหม
ก็หรือใครจะมีงบน้อยนะครับผมจัดอุปกรณ์ครบๆแบบนี้นะเริ่มต้นได้ตั้งแต่30,000 32,000นะครับผมเดี๋ยวพาไปชมเดี๋ยวบางคนบอกว่าประมาณ 50,000นะครับผมมีไม่ถึงนะแต่ผมอยากเล่น18นะมีประมาณเท่าไหร่บ้างเดี๋ยวผมพาไปชม18ชุดนี้นะครับ 30,000 กว่าบาทนะครับชุดนี้ นี่ครับผมนี่เราก็มีนะครับ mix ย่อมลงมานะปลั๊กไฟย่อมลงมา power ย่อมลงมาจะเป็นเบส18อยู่นะนี่ครับชุดนี้ 32,000 บาทนะครับก็แรงอยู่นะ power 1,000 วัตต์ขับเบสนะครับ power 600ขับกลางนะครับชุดนี้ก็ขายดีนะสำหรับชุดแบบลูกค้าแบบ ไม่อะไรมากมายก็ 32,000 บาทเราก็มีให้ลูกค้าเลือกนะครับผมก็งานไม้อัดแท้เหมือนเดิมนะครับแต่ว่ามันต้องลดสเปค power ลดสเปคดอกลดสเปคตู้ลดสเปค mix เพื่อจะให้อยู่ในงบลูกค้านะครับอย่างนี้ 32,000 บาทละ 32,000 บาทเราก็จัดเต็มมาให้ลูกค้านะครับผมก็ไม่ต้องห่วงครับร้านนี้นะครับโอนจริงส่งจริงนะครับปลายทางได้ด้วยแต่ปลายทางต้องมัดจำค่าขนส่งลูกค้านะครับเนี่ยวันวันหนึ่งเราแพ็คตู้นะลูกน้องต้องแพ็คตู้ส่งนะครับวันหนึ่งหลายชุดหลายใบนะครับผมก็ไม่ต้องห่วงครับนี่รอแพ็คทั้งนั้นเลยนะครับตู้กลางแจ้งตู้บ้านนะครับอันนี้ก็เป็นสไตล์แบบออกงานรับงานได้เลยสวยๆเอาไปตั้งไม่อายใครขอบเหล็กนะครับผม ตะแกรงปั๊มนะครับแจ่มๆเลยนะครับผมก็ประมาณนี้ใครสนใจก็ติดต่อตามเบอร์โทรด้านล่างนะครับ082นะครับ540 6540สามารถ add ไลน์แล้วก็ สอบถามข้อมูลทางไลน์ได้นะครับเบอร์โทรนะครับหรือว่าใครจะไปติดตามเพจก็เพจร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมทาง YouTube นะครับแล้วก็ Facebook นะครับลูกค้าใหม่ก็กดติดตามด้วยวันนี้ลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวจะตามมาตื่นยอมรับมันได้แต่ก่อนเจ้าชู้แต่จะรู้มันการไม่อยู่จะรักไม่รักก็บอกให้รู้ยอมคิดให้รู้จะใจ ดู ดู เวลาเธออ่อนฟอนมันยังเฉยชาย